เอ๊ะนี่คุณมีเวลาหรือเปล่า
ไม่น่าถามเลยน้องเอ๋ย
อืม
ดูให้ดีดูให้ดี เห็นไหม อีก2 วินาทีฉันจะดึงหูแกออกแล้วก็ถลกเสื้อกล้ามของแกคลุมหัวแกเอาไว้
อะไรไม่เข้าใจ
นี่
เฮ้ย
นี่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 
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
อ่าฮะ
เฮ้ยลุยเลย บังอาจบังอาจอยู่ไหนวะอ้าวเฮ้ย
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆอย่าเหนียมอายปลายหีแบบนี้ไม่เคยมีนะครับท่านทั้งหลายนอกจากในหนังการ์ตูน
อะไรวะ
เร็วหน่อย งานแรกชิ้นนี้ให้เป็นของขวัญแก่ลูกนะ
เนี่ย
<laughs> ไอ้นี่เขาเรียกว่า ตัวยีราฟไง เอาไปเลยเอาไปเลย
ขอบคุณครับ
มีสำหรับของผู้หญิงด้วยนี่ไง วิตายขอโทษหยิบผิด <laughs> เอาละ หมาพันธุ์พุดเดิ้ล
หืม
นี่ขอโทษได้แล้วจ้าพุดเดิ้ล
ทำได้ไงอ่ะ อืม
ขอเล่นอ้าว
อ๋อโทษทีหมาเป็นโรคกลัวน้ำนะต้องกำจัดนะและสุดท้ายที่ไม่ยิ่งหย่อนของโปรดของฉันเอง
ว้าว อะไรวะน่ะ
ง่ายเลย
ตัวอะไร
อะไรอ่ะ อุ้ย
นี่ ปืนกลมือไง
เปิด
เฮ้ย
นี่
อัศจรหันกลันยอด้วยอานุภาพนี้เราสามารถเป็น ซุปเปอร์ฮีโร่ พิชิตคนพาลอภิบาลคนดีเพื่อสันติสุขของชาวโลกนี้ แต่ว่าก่อนอื่น ชวด
<laughs>
เย้ามัดตัวเองเอาไว้ให้แน่นๆฉันจะยกเครื่องนี้ให้ณบัดนี้
อะไรวะน่ะ
เห็น
โอ้ย โอ้ย เมื่อคืน เฮ้ย เมื่อคืนนี้เหมือนกับ เมื่อคืนหน้ากาก ฝันไปมั้ง <laughs> โอ้โห ฝันโคตรมันเลย <laughs> สงสัยเราจะต้องเพลาๆหนังการ์ตูนบ้างแล้ว